J มาแล้ว K1 เท่านั้นต้อง K เร็วสวย คำเตือนการพนันเป็นสิ่งไม่ดีขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเด็กน้อยอายุไม่ถึง18ปีควรได้รับคำแนะนำพี่เตือนแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนไปอ่ะสวัสดีทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตบเว็บแตกอยู่ผมตบเว็บครับคนเดิม หน้าเว็บแปลกใช่ไหมผมไม่เคยเปิดหน้าเว็บอันนี้เป็นเปิดครั้งแรกเพราะว่ามีคนแนะนำมาเมื่อวานเลยมั้งเมื่อวานรู้สึกจะเมื่อวานทักมาหาผม 2-3 คนอ่ะบอกว่ามีเว็บใหม่เปิดพี่ตอนนี้เขากำลังแจกนู่นแจกนี่แจกนั่นเว็บกำลังแจกดีอะไรเงี้ยผมก็เลยเอ้าเว็บใหม่เปิดเหรอก็เลยมาลองซะหน่อยตามคุณผู้ดูคุณผู้ชมที่เข้ามาพูดคุยในกลุ่มผมและแนะนำให้ผมมาเล่นก็ดูเอาชื่อผมไม่พูดนะดูตามเอาดูภาพเอาเองผมไม่ค่อยพูดชื่อเว็บอยู่แล้วแต่นี้เห็นว่าเว็บใหม่แล้วแจกก็เลยก็มาบอกกันดูบอกต่อแค่นั้นเองตามนั้นก็มาเล่นเกมค่าย PG แล้วกันนะผมอยากเพราะมันจะมีหลายเกมแหละเราอยากเล่นเกมค่าย PG ก่อนอยากลองก่อนเป็นเบสิกเห็นมันมีบาคาร่าก็เลยงั้นก็เล่นเกมที่มันเกี่ยวกับคาสิโนหน่อยแล้วกันเกมที่รู้จักกันดีอยู่แล้วเกมเกี่ยวกับคาสิโนมีอยู่เกมเดียวได้แหละ แต่ผมหาไม่เจอว่ะเกมมันเยอะเกินตาลายคุณผู้ชมเจอยังทำไมผมไม่เจอวะอย่าบอกนะเว็บใหญ่โตไม่มีเกมที่ผมต้องการจะเล่นนี่ไม่ได้นะนี่ไงไปว่าเขาอีกกู Dream of Macau นี่ไงมันอยู่ในคาสิโนไหมมีบาคาร่าด้วยก็จัดเกมนี้ไปก็มีงบมาที่ 9,000 แล้วกันนะ ยังไม่เคยเล่นเลยครับผมบอกแล้วเป็นเว็บใหม่จริงๆผมไม่เคยเข้ามาเล่นจริงคนผู้ดูเขาแนะนำมาก็เลย <coughs> มาเล่นให้ดูว่าเว็บแจกจริงไหมผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกเปิดเว็บใหม่หรือว่าอะไรเงี้ยแจกไม่แจกสำหรับผมนะผมว่า ก็ไม่รู้ว่ะเขาเชื่อกันก็ตามความเชื่อคนแต่ว่าผมว่าอยู่ที่คนเล่นมากกว่าดวงดีไม่ดีก็จังหวะมันได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปงบ 9,000 อ่ะ ไม้แรกก็ 2,000 เลยไหมอ่ะไปเลยไป 2,000 2,200 ไปจะได้ไม่เสียเวลา ก็ก่อนจะดูเกมกันต่อก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจแล้วก็กดติดตามลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้เป็นกลุ่มพูดคุยแนะนำเกมแนะนำสูตรให้ผมทำกันนะ แต่นี่เขาแนะนำเว็บให้ผมมาเล่นผมก็เลยมาบอกเว็บใหม่ ก็ตามนั้นดูชื่อเอาด้านหน้าผมไม่บอก ไป มาดูกันว่าผมจะได้จากนี้ไปเท่าไหร่นี่พูดว่าได้ให้แล้วไอ้หำช่วงนี้โดนบ่อยด้วย พูดว่าได้ ช่วงนี้ PG มันแดกดุอยู่นะจริงๆแล้วอะ เนี่ยเห็นปะผมบอกแล้ว คือจริงๆแล้วอะมัน ถามว่า เล่นเว็บไหนแดกไม่แดกมันไม่ค่อยเกี่ยวหรอกครับเพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเกมที่เขาเซตระบบมาแล้ว อยู่ที่ดวงคุณว่าคุณไปเล่นจังหวะถูกหรือเปล่าแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยว่าถูกหรือเปล่าเต่าหนึ่งไปดิโอ้ยผู้หญิงว่ะเต่าหนึ่งดิคิว3โอ้โหเรียกไม่มาคิว3เนี่ยเต่าหนึ่งเพิ่งมาเต่าเอาแน่นอนไปต่ออย่างนี้ยาว เอ้า ผิดดูผิดช่องนึกว่าเต่าไหลไป2ไอ้นุ่ม ไม่เป็นไร ก็นะครับจะพูดไม่จบเมื่อกี้ก็ตามนั้นนะครับ จังหวะว่าคุณเข้าไปเล่นถูกหรือเปล่านั่นแหละ ก็ลองดู ชิปหนึ่งผมเล่นเพราะผมอยากเล่นครับไม่มีใครบังคับ ก็ตามนั้น มาดิ เปลี่ยนเป็นตัวที่ได้ใช้มาชิปหายไปแล้วโว้โห มาดิ โอ้โหไม้แรกเนี่ยเล่นกูซะแล้ว ไม้แรกก็เล่นกูซะแล้ว ซื้อราคาเดิมย้ำไปอีกทีหนึ่ง 2,250 ป่ะ ไม่มีแถมใดๆทั้งสิ้นเอ้ยตอนนี้ เพชรวางตำแหน่งกันสวยอาจจะได้ก็ได้นะ มาอันนี้กดหยุดไปเลยฮึบ ลองใช้สูตรกดหยุดอยู่ เฮ้ยแต่ว่าผมชมเชยเว็บนี้อย่างหนึ่งตัวเกมลื่น ลื่นเลยเล่นง่ายสบายเลยชอบอันนี้ชอบอันนี้ชมเชยนะเพิ่งเจออย่างแรก แล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่งคือฝากไวใช่ผมลองแล้วแต่ยังไม่ได้ถอนนะบอกก่อนผมเพิ่งเล่นครั้งแรกผมไม่รู้ มาดิหูเต็มแผงว่ะเต่าสองเต่าสอง โอ้โหกูเรียกมึงเนี่ยขยับมานะฮึโอ้กระเป๋ามาเต็มคุณยัง เสียดายว่ะวายไม่ได้ใช้แต่เมื่อกี้คูณน้อยไป กระเป๋าเยอะขนาดนั้น สวยเจเปลี่ยนเป็นเจเจสองลงมาฮึบ กูคุยกับใครวะเนี่ย เต่ามาดิเปลี่ยนเป็นเจได้ปะ13โอ้โหเรียกอะไรไม่ได้ไม่มีพลังเลยวันนี้ ผมชมผมไม่มีพลังเลยว่ะแต่ว่ามันเกมมันลื่นมากเลยปะ เกมมาอย่างไวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โมโหแล้วขึ้นเบ็ดแม่ง 3,750ไปดิมา มันจะเสีย3ไม้ติดมันเป็นไปได้เหรอวะ ดวงกระซวยขนาดนั้นเลยวะ ลางไม่ดีแล้วชิปหนึ่ง ชัดเลยกูว่าลางไม่ดีแล้ว ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยความงดงามเลยเนี่ย โอ้โหว้าว4 5ตาติด5ตาแล้ว โอ้ยใครจะไปเล่นกับมึงโอ้โหกูสาเอาเกมมึงเปิด เกมแรก13ลด1เป็นไปไม่ได้ อย่างเซ็งเลย เซ็งจัด มันจะแดกทุกไม้ J3 ขอ J3 ได้ปะขอร้อง J3 10 11 J มาแล้ว K1 เท่านั้นต้อง K เร็วสวย K1 ไปไหนเนี่ย โอ้โห K ด้วยซะแล้วไป K ด้วยซะแล้ว ยังมีโอกาสอยู่ยังไม่จบจะเพิ่งนับศพทหารคูณ11ไปแล้ว อีก4หมุน หมุนสุดท้าย นี่เกมมึงสร้างมาเพื่อว่าวปะเนี่ยโอ้โห ลูกเต่าเรียงกันยังสวย ซื้อสามไม้โดนแดกสามไม้มันเป็นไปได้ยังไงวะ ใครรู้ช่วยบอกกูทีเถอะ มาปั่นเองไปก่อนดิลองดิ มันซื้อเท่าไหร่วะ มาดูแป๊บ ซื้อ 4,500 อ่ะปั่นไปทีนึง ออิน ถึงเวลาที่เราจะต้องออินมาดิ มัฟก็ให้ ไม่มีแถมเลยตั้งแต่ซื้อมากี่ไม้แล้วเนี่ย ไม้สุดท้าย K2 J1 Q1 ทองเป็นอาขยาและไอ้ฟาด วาวที่หนึ่ง เหมือนจะดีนะไม้นี่มันจะดี J2 13กูพูดอยู่เมื่อกี้ไม้นี่มันจะดี แต่เลินจะเลินแต่เกมมึงอะ เป็นกระเป๋านะเป็นกระเป๋าแล้วจะไม่ได้เลย สบายเอาอยากทำอะไรมึงทำแล้ว J2 ไป กูเรียกอะไรได้มั้งเรียกอะไรไม่ได้เลย Q1 13ฮึบ Q ลง1ได้ยินกูไหมไปลง3ทำไมครับนะ โอ้โหเต็มแผง เต่าหนึ่ง เต่า กูเรียกนะมึงได้ยินไหมเนี่ยโอ้โห11 11โอ้ย คิวแถว3มาก็ได้มั้งถ้างั้นก็เต็มแผงแล้ว ขาดทุนอีกแล้ว ขาดทุนทุกไม้จริงๆอ่ะ ไม่มีไม้ไหนที่ไม่ขาดทุนเลยอ่ะ กูจะบ้า ซื้อให้หมดไปจบกดหยุดไปเลย กูอยากเสียประสาท มึงจะมาไหลหลอกกูกูรู้มึงหลอก เก่งกว่าผีก็มึงนี่แหละดูดิมีวายยังไม่ได้ใช้อ่ะเอา กับพี่เขา โอ้โหเต่าอย่างสวย K3 ไป สบายละ เอาละเอา นี่ไงพอกูไม่เรียกไม่หวังแม่ง J1 ทีไปขอ J1 สักทีไป โหมึงดูดิ วายสวยๆแบบนี้มึงยังไม่ลง มึงบ้าป่ะวะ โอ้ เจริญเจริญเกมมึงอะ มึงเจอกูแน่รอบหน้าก็ตามนั้นครับขออภัยในคำหยาบด้วยคุณผู้ชม หงุดหงิดนะครับคนเสียตังค์ก็ต้องหงุดหงิดนะครับถูกไหมครับ ลาไปเลยครับผมว่าไงก็ไม่มีอะไรปฏิหารแล้วแหละชัวร์ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับตบเว็บแตกแล้วกันครับเว็บนี้ก็ ตอนนี้ไม่ใช่เว็บนี้ คลิปนี้ก็เจอกัน โดนอะซึมๆพูดอะไรไม่ถูกแล้วเจอกันครับไปคุณปูนบ๊ายบาย